สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะพี่แรมก็พาเพื่อนมาปลูกต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะไม้ด่างนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลหรือว่าบอนสีที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะวันนี้นะคะพี่แรมจะพาเพื่อนๆปลูกทั้งบอนสีทั้งไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้มงคลต่างๆค่ะให้โตเร็วค่ะแต่กอดีค่ะเป็นพุ่มใหญ่ใบสวยค่ะด้วยสูตรปรุงดินหลายแบบเลยค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุปลูกของเราในวันนี้นะคะก็มีดังนี้นะคะอันดับแรกนะคะก็จะเป็นดินค่ะอันที่สองก็จะเป็นดินที่มีความเปรี้ยวนะคะมีความเป็นกรดเล็กน้อยค่ะนี่จะเป็นดินที่เราหมักไว้กับใบมะขามแห้งค่ะอันนี้ใช้สำหรับการปลูกบอนสีได้สวยดีมากเลยค่ะเพื่อนๆอันต่อมานะคะก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะใบก้ามปูนี้นะคะเราก็ซื้อมาจากร้านขายวัสดุการเกษตรค่ะ อันต่อมานะคะก็คือดินปลูกค่ะดินปลูกนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ ทำให้ดินของเราที่เราหมักไว้นะคะจะมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยค่ะทำให้การปลูกพืชนั้นเติบโตได้เร็วเติบโตได้ดีมากเลยค่ะต่อมานะคะอันนี้ก็คือ หินภูเขาไฟค่ะอันนี้ก็ใช้สำหรับการปลูกพืชไม้ดอกไม้ประดับนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะต่อมานะคะอันนี้ก็คือดินสำหรับการปลูกแคนตัสค่ะ ต่อมานะคะก็คือกระถางค่ะอันนี้เราซื้อกระถางมานะคะในราคาใบละสิบห้าบาทค่ะ กระถางสีเขียวนี้นะคะก็จะเป็นกระถางที่เราใช้สำหรับการปลูกแคนตัสค่ะอันนี้จะเป็นกระถางใบเล็กนะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ใบละเจ็ดบาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นกระถาง พลาสติกค่ะแต่ว่าสีของเขาจะเหมือนสีอิฐค่ะ ใบนี้จะราคาอยู่ที่ใบละห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระถางเล็กค่ะอันนี้ก็ขายในราคาใบละสิบบาทค่ะเพื่อนๆต่อมาค่ะอันนี้จะเป็น ปุ๋ยจากมูลสุกรค่ะหรือว่าปุ๋ยจากขี้หมูนั่นเองค่ะแล้วต่อมานะคะเพื่อนๆเราก็จะปลูกนี่ค่ะอันนี้จะเป็นบอนสีนะคะบอนสีตัวนี้นะคะเราได้มาจากเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านเห็นว่าเราชอบนะคะเพื่อนบ้านก็เลยนี่ค่ะขุดมาให้ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ เหลือเฉพาะนี่ค่ะเฉพาะจอมค่ะแล้วก็รากของเขานะคะเหลือนิดเดียวค่ะพี่แรมก็จะลองมาปลูกดูนะว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น นี่ค่ะต้นนางกวักค่ะเพื่อนๆอ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะแล้วก็มาลงมือปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะปรุงดินปลูกบอนสีค่ะเราก็จะนำดินปลูกแล้วก็ดินแล้วก็จะมีส่วนผสมของนี่ค่ะใบมะขามค่ะ เราก็จะนำมาใส่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเราก็จะตักดินที่มีส่วนผสมของใบมะขามนะคะก็คือเราหมักไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หมักไว้แล้วอันนี้จะทำให้ดินเป็นกรดค่ะ บอนสีนะคะเขาจะชอบความเป็นกรดค่ะ ชอบดินที่มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะแต่ไม่ชอบเยอะนะคะไม่ชอบมากค่ะชอบนิดเดียวค่ะแล้วก็ผสมลงไป นี่ค่ะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ เพราะว่าเราผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะใช้ใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะสามารถหาซื้อได้นะคะใน Shopee Lazada นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ร้านการเกษตรนะคะ ก็จะมีขายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อืม เราจะใช้มือเลยนะคะ นี่ค่ะ ผสมลงไป ก็จะมีใบก้ามปูค่ะ แล้วเราก็จะใช้หินภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟนี่นะคะ เราก็จะใช้ปลูกทั้งบอนสีแล้วก็ไม้มงคลค่ะ ไม้ฟอกอากาศ ก็เราก็จะใช้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ผสมลงไป ทำให้ดินร่วนซุยดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ดินปลูกด้วยนะคะ อันนี้เป็นดินปลูกที่เขาผสมกับแกลบดำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ ประมาณ สองสาม ช้อนนะคะ สี่ช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะปลูกบอนสีก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาในการปลูกบอนสีเนี่ย เมื่อบอนสีที่เราตัดมาหรือว่าบอนสีที่เราขุดมาเนี่ยค่ะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะ เพื่อนๆเคยเจอไหม ลักษณะเหมือนของพี่แรมเนี่ยค่ะ ก็คือจะตัดมาได้เฉพาะจอมค่ะ บางทีเราจะขุดไปตรงต้นของเขา แต่ว่าเผอิญว่าเสียมหรือว่ามีดน่ะของเราน่ะไปเฉือนเอาเฉพาะได้เฉพาะตรงที่เป็นจอมมานะคะ เหลือนิดเดียวค่ะ เราก็จะมีวิธีแก้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ปูนขาวนะคะสำหรับการแต้มแผลของเขานะคะ นี่ค่ะ ปูนขาวที่เราใช้เคี้ยวหมากนะคะ ที่คุณยายคุณย่าใช้เคี้ยวหมากนะคะ จะเป็นปูนขาวหรือว่าปูนแดงก็ได้นะคะ ปูนเนี่ยเขาจะมีสีสีนะ เขาจะมีสีขาว สีแดง สีส้มค่ะ เราเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ปูนขาวนะคะ มาแต้มไว้นะ เพื่อให้แผลของเขา นี่ค่ะ เพื่อ เพื่อสมานแผลของเขานะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้แช่น้ำปูนใส่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะ เนี่ย เอาไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ผึ่งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เมื่อบอนสีที่เราผึ่งแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปลูกได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะนำบอนสีมาปลูกใส่กระถางใบโตค่ะ กระถางนี้นะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้วัดมาเนาะ เราก็จะใช้ กระถางของเขาก็จะมีรูเยอะนะคะ เราก็จะใช้ ขุยมะพร้าวหรือว่ากากมะพร้าวนะคะ มาใส่รองก้นก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้ากระถางของเรานะคะ มีรูโบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะใช้กากมะพร้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ มาลองก้นก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นถ่านก็ได้นะคะ มาลองก้นก่อนนะคะ เพื่อให้กระถางของเขามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการรองรับดินไม่ให้รั่วไหลซึมลงไปนะคะ ไม่ให้มีการรั่วลงไปเยอะค่ะ เราก็ใช้ในการรองก้นหลุมได้นะคะ รองก้นกระถางค่ะ ไม่ใช่รองก้นหลุมเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักดินนะคะ ลงไปใส่ในกระถางค่ะ นี่ค่ะ ดินที่เราทำการผสมแล้วนะคะ เขาก็จะร่วนซุยดีมากนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ ตักลงไปใส่เลย ใส่ลงไปเลย ก็จะเป็นการทำง่ายๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เกือบหกโมงแล้วนะ ทำไมพี่แรมถึงจะชอบปลูกต้นไม้ช่วงเย็นก็เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยอากาศเย็นอากาศไม่ร้อนค่ะ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วด้วยนะ เพราะว่าช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดของพี่แรมค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่ดินลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกบอนสีนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำบอนสี ที่เราได้แต้มปูนขาวไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ เพื่อป้องกัน การเกิดเชื้อโรคเชื้อราค่ะ ก็จะนำลงมาปลูกค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำรูให้เขาค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ พี่แรมก็จะลองปลูกดูนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ เอาใจช่วยพี่แรมหน่อยนะคะ ว่าเขาจะ เกิดขึ้นมาหรือว่าเขาจะรอดไหมนะคะ ต้นของเขาจะรอดเปล่านะ เพื่อนๆก็ อย่าลืมชมตอนต่อไปนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการปลูกบอนสีค่ะ แล้วเราก็หาไม้อะไรก็ได้นะคะ มาปักไว้ค่ะ แล้วก็ค้ำเขาไว้นะคะ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ค่ะ มามัดไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่เราใส่นะคะ ก็ควรจะแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อ ให้ขุยมะพร้าวของเรานี่ค่ะ มีความชุ่มชื้นค่ะ อันนี้เราก็ลืมแช่นะคะ เมื่อกี้นี้ค่ะ ถ้าเราแช่น้ำนะคะ ขุยมะพร้าวก็จะทำการชะล้างเอาสารทนินออกไปค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่แรมปลูกต้นไม้จนลืมเวลาค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แรมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แล้ววันต่อไปนะคะ พี่แรมก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ